สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำคลิปของชาวกรกฎนะคะ เมษสิงห์ธนู มีนพิจิกนะคะว่าดวงช่วงนี้เป็นอย่างไร เริ่มที่กรกฎนะคะ กรกฎมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางไกลเดินทาง ไปต่างประเทศ หรือเดินทางเกี่ยวกับการงานนะ งานที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้รับข่าวนะคะ อย่างกระทันหัน แต่ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยนะคะ ต่อมานะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดจุดพลิกผันใน จุดพลิกผันในชีวิตของคุณ คุณอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้าย มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน มีทั้งข่าวดีนะคะ แล้วก็ข่าวที่ทำให้คุณตกใจนะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของไฟนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ ดวงของคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ไวนะคะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณนะคะเสริมดวงด้วยการไหว้พระราหูนะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับไฟนะคะทำบุญเกี่ยวกับพญานาคนะคะ น่าจะแบบเป็นการเสริมดวงคุณ ส่วนชาวนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดวงของคุณเนี่ยค่ะ ช่วงนี้จะมีคนให้การสนับสนุน จะมีคนเข้ามาเปย์บางคนจะพบรักกระทันหันด้วยนะคะ หรือถ้าคนมีคู่อยู่ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะกัน ทะเลาะกันจากบุคคลอื่น ทะเลาะ กันจากมีคนอื่นแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ช่วงนี้ระวังคุณอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ ถ้าควบคุมอารมณ์ได้เนี่ย มันอาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบแชทแบบคอลและแบบแรนดอมนะคะ ซึ่งตอนนี้จัดโปรอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย